หนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของเด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตแบบเรียบง่าย แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อเธอทำมือถือหาย และได้พบมันในห้องสมุดพร้อมกับเสียงของชายปริศนาคนหนึ่งที่โทรเข้ามา จากนั้นเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นความรักในที่สุดครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้บอกเลิกเธอ แล้วก็หายไปจากชีวิตเธอแบบไร้ร่องรอย จนเธอเนี่ยได้เปิดหัวใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปี เธอได้พบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้รู้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาต้องทอดทิ้งเธอไปในวันนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Sky of Love รักเรานิรันดร หนังเนี่ยได้เริ่มมาจากการเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ในเช้าวันนั้นเนี่ยเธอกำลังนั่งรถไฟกลับบ้าน พร้อมกับพับนกกระดาษไปด้วย และในขณะที่เธอกำลังมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มันก็ทำให้เธอนึกถึงใครบางคน แล้วหนังก็ได้ตัดฉากย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในช่วงฤดูร้อน เธอคนนี้มีชื่อว่ามิกะ เรียนอยู่ชั้นม สี่ วัยกำลังอยากรู้อยากเห็นเรื่องความรัก และก็มีเพื่อนคนหนึ่งของเธอนะครับมาถามว่าแต่งหน้ามาโรงเรียนด้วยเหรอ ปิ๊งใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย มิกะก็เขินนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่มี แต่เพื่อนของเธอก็สารภาพนะครับว่าตอนนี้ฉันแอบชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เขามีชื่อว่าโนโซมุ อยู่ห้องดี โดยความที่มิกะเนี่ยอยากจะเห็นเพื่อนมีความสุขครับ เธอก็เลยพาเพื่อนไปหาผู้ชายที่ชื่อว่าโนโซมุ แต่พอเจอเนี่ยโนโซมุกลับเดินตรงเข้ามาขอเบอร์มิกะเฉยเลยครับ มิกะเนี่ยตั้งตัวแทบไม่ทัน แล้วก็ทำตัวไม่ถูก จึงเดินหนีไปแล้วก็ไปชนกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่หน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเอาเรื่องพอสมควร พอเจอแบบนั้นแล้วเนี่ยเธอก็เลยกลัวมากครับ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยดูเป็นคนเกเร แต่งตัวก็ไม่เรียบร้อย แถมยังย้อมผมมาโรงเรียนอีกต่างหาก มิกะเนี่ยก็เลยรีบขอโทษแล้วก็เดินหนีไป มิกะเนี่ยได้สัญญากับเพื่อนนะครับว่าเธอจะไม่แอบคุยกับผู้ชายที่ชื่อว่าโนโซมุ เพราะมิกะเนี่ยไม่อยากจะทำให้เพื่อนเสียใจ เย็นวันนั้นเนี่ยมิกะก็ได้ทำโทรศัพท์หายครับ หาเท่าไรก็หาไม่เจอ เธอเลยให้เพื่อนเนี่ยโทรเข้าไปที่มือถือของเธอครับ แล้วเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าเธอเนี่ยอาจจะลืมไว้ที่ห้องสมุด มิกะเนี่ยก็เลยรีบไปที่ห้องสมุดทันทีครับ แล้วมันก็อยู่ที่นั่นจริงๆ ทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา เธอก็เลยกดรับครับ เพราะคิดว่าเพื่อนของเธอโทรมา แต่ว่าในสายนั้นเนี่ยกลับไม่ใช่เพื่อนของเธอ กลับกลายเป็นเสียงของชายปริศนาคนหนึ่ง เธอเนี่ยก็พยายามถามนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใคร แต่ปลายสายเนี่ยก็บอกนะครับว่าความลับ พอมิกะกลับมาถึงบ้านเนี่ยเธอก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ฉากนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่ามิกะเนี่ยเป็นคนรักครอบครัวอย่างมาก ถึงจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยมาก แต่เธอก็ดูมีความสุข และในขณะที่เธอกำลังจะเข้านอนครับก็มีสายเรียกเข้าจากชายปริศนาคนเดิม ทั้งคู่ก็ได้คุยกันอยู่หลายวัน มิกะก็เลยพยายามถามนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไง เรียนอยู่ชั้นไหน แต่ชายปริศนาคนนี้ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นความลับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเปิดใจให้ชายคนนี้มากขึ้น ชายปริศนาคนนี้ครับก็ได้บอกกับเธอนะครับว่า มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วถ่ายรูปเก็บไว้สิเพื่อเป็นที่ระลึกของพวกเราทั้งคู่ เย็นวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันเกิดของเธอพอดีครับแทนที่เธอจะมีความสุขกลับต้องมาเห็นพ่อแม่ของเธอทะเลาะกันเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงินมิกะเนี่ยรู้สึกแย่เอามากๆเธอก็เลยไประบายกับชายปริศนาครับชายปริศนาคนนี้ก็ให้กำลังใจเธอด้วยการร้องเพลง Happy Birthday ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอเนี่ยหายเศร้าครับและชายปริศนาคนนี้ก็ได้บอกนะครับว่าพรุ่งนี้ก่อนเข้าเรียนให้ไปหาเขาที่สระน้ำมิกะเนี่ยรู้สึกประหม่ามากๆแต่เธอเนี่ยก็ต้องไปครับเพราะเธอเนี่ยอยากจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครมิกะเนี่ยให้เพื่อนแต่งหน้าให้อย่างจัดเต็มเพื่อจะไปพบกับชายปริศนาที่เธอรอคอยมาแสนนานมิกะก็ได้มาตามนัดครับชายปริศนาก็มาเช่นเดียวกันเขาได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับดอกไม้ในมือชายปริศนาคนนี้ก็คือผู้ชายแปลกหน้าที่มิกะเดินชนตอนนั้นนั่นเองครับมิกะได้เดินหนีชายแปลกหน้าคนนี้ก่อนที่เขาจะเรียกชื่อเธอแล้วก็เดินมาหยิกแก้มแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยแต่งหน้าจัดไปนะซึ่งชายคนแปลกหน้าคนนี้ก็มีชื่อว่าฮีโร่ครับเขาได้ยื่นดอกไม้มาให้เธอแต่มิกะเนี่ยกลับปฏิเสธเธอเนี่ยยังไม่เชื่อสายตาตัวเองครับเธอคิดว่านี่ไม่ใช่คนที่เธอคุยในโทรศัพท์แน่ๆฮีโร่เนี่ยได้โชว์ภาพท้องฟ้าให้มิกะดูแต่เธอก็ยังทำใจไม่ได้แล้วก็วิ่งหนีไปเพราะว่าตัวจริงกับการคุยโทรศัพท์นั้นมันแตกต่างกันมากครับหลังจากเลิกเรียนเนี่ยมิกะก็ได้แอบตามฮีโร่ไปที่หลังโรงเรียนแล้วก็ได้เจอว่าฮีโร่เนี่ยกำลังปลูกดอกไม้ช่อที่เธอปฏิเสธไปมิกะก็เลยถามกับฮีโร่นะครับว่านายมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอฮีโร่ก็ตอบนะครับว่าเราเนี่ยเลิกกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้ฉีดน้ำไปบนอากาศครับจนทำให้เกิดการหักเหของแสงแล้วก็เกิดเป็นสายรุ้งขึ้นมาเขาได้บอกกับมิกะนะครับว่าสายรุ้งนี้ถือเป็นของขวัญวันเกิดก็แล้วกันนะแล้วนั่นก็คือครั้งแรกครับที่หัวใจของมิกะโดนขโมยไปแบบไม่รู้ตัววันต่อมาเนี่ยฮีโร่ก็บอกให้มิกะเนี่ยโดดเรียนไปหาเขาที่ห้องสมุดนะครับมิกะก็ไปตามนั้นเพราะเธอเนี่ยเริ่มปลื้มแล้วก็ชอบในตัวเขาพอไปถึงเนี่ยฮีโร่ก็ยีหัวมิกะด้วยความหมั่นไส้ครับทำไมเธอน่ารักอย่างนี้หลังจากนั้นฮีโร่ก็ได้พาเธอไปที่บ้านของเขาพอไปถึงเนี่ยก็ได้พบกับพี่สาวของฮีโร่ครับที่กำลังจะออกไปทำงานเขาก็เลยตัดสินใจพามิกะขึ้นไปบนห้องอย่างเร่งรีบพอพี่สาวออกไปจากบ้านเนี่ยทั้งคู่ก็มีจังหวะอยู่ด้วยกันแบบสองต่อสองฮีโร่เนี่ยก็ได้ขอมิกะถ่ายรูปรูปที่ออกมาเนี่ยก็เห็นเพียงแค่ครึ่งหน้าเท่านั้นแต่มิกะเนี่ยกลับหัวเราะครับแล้วก็ชอบภาพนี้เอามากๆพอฮีโร่เห็นว่าเธอมีความสุขเนี่ยเขาก็เข้าไปจูบเธอทันทีแต่มิกะเนี่ยก็ได้แต่หลับตาฮีโร่เนี่ยก็ถามนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอใช่ไหมมิกะก็เขินแล้วก็ทำตัวไม่ถูกครับฮีโร่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะจากนั้นเนี่ยมิกะก็ได้สัมผัสความเจ็บปวดที่สุดที่แสนจะอ่อนโยนของฮีโร่หลังจากที่โบ๊ะบ๊ะกันแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็หลับไปด้วยความเพลียนะครับแต่ก่อนที่มิกะจะกลับเนี่ยฮีโร่ก็ได้เผลอละเมอเรียกชื่อซากิแฟนเก่าของเขาพอมิกะได้ยินเนี่ยก็รู้สึกเอะใจเล็กน้อยนะครับว่าซากินั้นคือใครแต่มิกะเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมากและก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆพวกเขาทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจไปเดทกันแต่วันนั้นเนี่ยมิกะมาก่อนเวลาครับมันทำให้เธอเนี่ยต้องนั่งรอคนเดียวและอยู่ๆเนี่ยก็มีรถตู้แวนสีดำปริศนาพร้อมกับชายแปลกหน้าอีกสี่คนมาลักพาตัวมิกะไป จากนั้นพวกมันก็ลงมือข่มขืนเธอครับแล้วก็ทิ้งเธอไว้กลางทุ่งดอกไม้อันแสนเจ็บปวดมีหนำซ้ำเนี่ยพวกมันยังถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วยมิกะเนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากครับหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมิกะก็ได้เจอกับฮีโร่เมื่อฮีโร่เห็นสภาพของคนที่ตัวเองรักบอบช้ำเขาก็รู้ได้ทันทีครับฮีโร่เนี่ยก็เลยมุ่งหน้าไปกระทืบคนที่ทำแบบนั้นกับมิกะจนหนึ่งในพวกนั้นเนี่ยมันออกมาบอกนะครับว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าซากิเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ฮีโร่เนี่ยฉุนมากครับก็เลยลากตัวแฟนเก่าของตัวเองเนี่ยมาขอโทษมิกะแล้วก็พูดว่าถ้าจะให้ฉันฆ่าฉันก็จะทำมิกะเนี่ยส่ายหัวนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่ฉันแค่ไม่อยากจะเสียเธอไปก็แค่นั้นแต่พี่สาวของฮีโร่เนี่ยก็รู้สึกโมโหด้วยครับเธอเนี่ยไม่ยอมครับก็เลยสั่งสอนด้วยการตัดผมของซากิหลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้มาส่งมิกะที่บ้านครับและเมื่อพ่อของมิกะได้เห็นฮีโร่เท่านั้นเขาก็ปิดประตูอัดหน้าฮีโร่ทันทีสาเหตุเนี่ยก็อาจจะมาจากฮีโร่เนี่ยดูเป็นเด็กเกเรพาลูกสาวเขาไปเสียคนกลับบ้านดึกๆดื่นๆเรียกได้ว่าเป็นการเจอหน้าครั้งแรกที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับวันต่อมาเนี่ยมิกะก็ได้ไปที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อตรวจครรภ์โชคยังดีนะครับที่เธอเนี่ยไม่ได้ท้องหลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้พามิกะมาที่ทุ่งหญ้าที่เขาเนี่ยชอบไปเป็นประจำทั้งคู่ได้นั่งคุยกันครับแล้วก็เปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆให้แก่กันและกันฟังมิกะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าเธอเนี่ยเหมือนสายน้ำเลยนะแต่ฮีโร่เนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยอยากจะเป็นท้องฟ้ามากกว่าเพื่อที่จะได้รู้เสมอว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะได้ตามไปปกป้องเธอได้ยังไงล่ะจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ฉากในห้องเรียนนะครับมิกะเนี่ยเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับเห็นเพื่อนๆเนี่ยจ้องมาที่เธอมิกะเนี่ยได้มองไปที่กระดานนะครับแล้วก็เห็นข้อความที่เขียนไว้ว่าว่างตอนไหนก็โทรมาได้นะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยข้อความมันแรงกว่านี้มากนะครับที่ร้ายไปกว่านั้นเนี่ยก็คือไม่ได้เขียนแค่ห้องเดียวมันเขียนอยู่ทุกห้องเลยฮีโร่เมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยตามลบข้อความทุกห้องด้วยความที่โมโหเนี่ยเขาก็เลยถีบโต๊ะครับแล้วก็ตะโกนว่าใครใครเป็นคนทำถ้ามีใครมายุ่งกับผู้หญิงของฉันอีกฉันจะฆ่าให้หมดเลยฮีโร่เนี่ยฉุนสุดๆไปเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้พากันมาที่ห้องสมุดมิกะเนี่ยรู้สึกซึ้งใจกับสิ่งที่เขาทำและก็บอกกับเขานะครับว่าฉันไม่กลัวอีกแล้วจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้โบ๊ะบ๊ะกันในห้องสมุดและหลังจากเหตุการณ์นี้เองครับมันก็เลยทำให้มิกะเนี่ยตั้งท้องเธอก็เลยตัดสินใจบอกฮีโร่นะครับว่าในท้องของฉันมีลูกของเธออยู่นะเมื่อฮีโร่ได้ยินดังนั้นครับเขาก็รีบวิ่งหนีไปเลยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากมิกะเนี่ยหัวใจแตกสลายเมื่อได้เห็นคนที่รักของตัวเองเนี่ยวิ่งหนีไปแต่หลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้วิ่งกลับมาแบบหน้าตั้งครับพร้อมกับของขวัญที่อยู่ในมือแล้วก็พูดกับมิกะนะครับว่ายินดีด้วยนะเธอคลอดลูกให้ฉันนะต่อมาเนี่ยทั้งคู่ก็ได้พากันไปซื้อแหวนครับแล้วก็พาไปพบครอบครัวของทั้งคู่แต่ทว่าครอบครัวของมิกะเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นด้วยหลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ย้อมผมดำครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นและก็หวังว่าพ่อของมิกะเนี่ยจะยอมรับในตัวเขาได้แต่ก็ไม่เป็นผลครับพ่อของมิกะเนี่ยก็ยังไม่ชอบในตัวเขาอยู่ดี ทางด้านครอบครัวของฮีโร่เนี่ยก็ไม่ติดปัญหาอะไรครับ พวกเขานี่ดีใจด้วยซ้ำตัดภาพมาที่ซากิและพรรคพวกเนี่ยตอนนี้ก็กำลังหาเรื่องมิกะอยู่ ซากิก็โทษมิกะนะครับว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยต้องเลิกกับฮีโร่ ซากิได้ผลักมิกะตกบันไดครับ โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่ามิกะเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ เมื่อถึงวันคริสต์มาสอีฟเนี่ยมิกะและฮีโร่ก็ได้ไปฉลองกันนะครับ เพื่อรับขวัญลูกของเขา และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ มิกะเนี่ยรู้สึกเจ็บท้องอย่างหนัก ฮีโร่เนี่ยก็เลยนำตัวมิกะส่งโรงพยาบาล พอมิกะตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอก็ได้ทราบข่าวนะครับว่าตัวเองเพิ่งแท้งลูก ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก พวกเขาก็เลยสัญญากันนะครับว่าจะกลับมาที่นี่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมของทุกปี ที่ที่ฮีโร่เนี่ยปลูกดอกไม้ให้กับมิกะ เพื่อไว้อาลัยให้กับการจากไปของลูกของพวกเขา จากนั้นภาพก็ตัดมาวันเปิดเทอมชั้นม ห้า นะครับ ฮีโร่เนี่ยได้เริ่มทำตัวออกห่างจากมิกะ โรงเรียนเนี่ยก็ไม่ไป โทรศัพท์ไปก็ไม่รับสาย ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ วันหนึ่งเนี่ยมิกะก็ได้ข่าวนะครับว่าฮีโร่เนี่ยจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านของเขา มิกะก็ได้ไปงานนี้ด้วย พอไปถึงเนี่ยก็พบว่าฮีโร่ได้กลับไปย้อมผมทองเหมือนเดิมแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ดื่มกันจนเมาครับ พอตกดึกในระหว่างที่มิกะกำลังจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ก็ดันมาเห็นว่าฮีโร่เนี่ยจูบกับผู้หญิงอื่นอยู่ เธอก็เลยรู้สึกแย่มากๆ ก็เลยวิ่งหนีไป ส่วนทางด้านฮีโร่เนี่ยก็ได้แต่ยืนมองมิกะวิ่งออกไปครับด้วยความรู้สึกบางอย่าง เหมือนกับว่าเขาเนี่ยตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว วันต่อมาเนี่ยฮีโร่ก็ได้บอกเลิกมิกะครับ แต่มิกะก็พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์ของพวกเขาเอาไว้ แต่ฮีโร่เนี่ยกลับมีสีหน้าที่เย็นชา แล้วก็นิ่งเฉยอย่างมาก เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรกับเธออีกต่อไปแล้ว มิกะเนี่ยเธอเสียใจมากครับ ก็เลยเขวี้ยงแหวนทิ้ง หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมิกะก็รู้สึกผิดนะครับที่ทำแบบนั้น เธอก็เลยเรียกฮีโร่มาคุยเพื่อปรับความเข้าใจครับ ฮีโร่เนี่ยก็มาตามนัด แต่มาเพื่อเอาแหวนมาคืนครับ ขณะเจอหน้ากันที่โรงเรียนฮีโร่ก็ยังเดินผ่านหน้าตาเฉย เหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลย เมื่อเพื่อนของมิกะเห็นมิกะเศร้าก็เลยบอกนะครับว่าเธอน่ะควรจะมีรักครั้งใหม่ได้แล้ว และเพื่อนของมิกะก็ได้แนะนำให้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่ายู เขาเรียนอยู่มหาลัยปีสอง ซึ่งยูเนี่ยก็เหมือนจะนำแสงสว่างมาให้มิกะอีกครั้งครับ โดยเขาเนี่ยทำให้พ่อแม่ของมิกะคืนดีกันได้ และก็ยังช่วยติวข้อสอบเข้ามหาลัยให้อีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังติวกันเนี่ยมิกะก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองเธออยู่นะครับ แต่พอมองไปรอบๆเนี่ยก็ไม่เจอใคร จากนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็วนกลับมาอีกครั้งครับ มิกะได้ไปหาลูกของเธอเหมือนทุกปี แต่แล้วเนี่ยก็ได้เจอกับของที่วางไว้ก่อนหน้านี้ เธอก็เลยคิดนะครับว่าต้องเป็นของฮีโร่แน่ๆ ดังนั้นเนี่ยเธอก็เลยพยายามออกตามหาครับ แต่กลับไม่พบ และในปีถัดมามิกะก็ได้มาอีกเช่นเคยครับ และก็ได้พบกับฮีโร่จริงๆ มิกะก็เลยถามเขานะครับว่าเธอสบายดีไหม ฉันไม่เคยเห็นเธอใส่หมวกมาก่อนเลยนะ ฮีโร่ก็ได้แต่อ้ำอึ้งครับ แล้วก็ตอบกลับมาว่า อ๋อ มันเป็นสไตล์ใหม่ของฉันน่ะ แล้วฮีโร่ก็เดินจากไป ทางด้านมิกะเนี่ยด้วยความที่ยังคุยกันไม่รู้เรื่องครับ เธอก็เลยวิ่งตามรอยเท้าของฮีโร่ไป แต่แล้วก็มาเจอทางแยก ซึ่งมิกะก็ต้องเลือกนะครับว่าจะไปทางไหน ระหว่างฮีโร่ผู้ชายที่ทอดทิ้งเธอไป กับยูผู้ชายที่แสนดี ซึ่งสุดท้ายเนี่ยความดีของยูก็ทำให้มิกะใจอ่อนครับ มิกะเนี่ยเลือกจะเดินไปหายู ต่อมาเนี่ยตัดภาพมาที่วันจบการศึกษาครับ มันก็ยังไร้วี่แววของฮีโร่อีกเช่นเคย ในปีถัดมาเนี่ยมิกะกำลังจะไปหาลูกเหมือนอย่างเคย แต่ยูเนี่ยก็เข้ามาขอเธอแต่งงาน ซึ่งมิกะก็ตอบตกลงนะครับ เธอเนี่ยยืนยันว่าจะอยู่กับยู หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ไปหาลูกของเธอ แต่พอไปถึงเนี่ยกลับได้เจอกับผู้ชายที่ใส่ฮู้ดคนหนึ่ง เขาคนนั้นคือโนโซมุเพื่อนของฮีโร่นั่นเอง ซึ่งโนโซมุเนี่ยก็บอกนะครับว่าฮีโร่น่าจะมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว เพราะเขากำลังจะป่วยตาย โนโซมุเนี่ยก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้มิกะรู้นะครับว่าฮีโร่เนี่ยต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งเพียงคนเดียวมาโดยตลอด ฮีโร่เนี่ยต้องจำใจบอกเลิกกับมิกะ เพราะเขาเนี่ยไม่อยากจะทนเห็นคนที่ตัวเองรัก มีความทุกข์แล้วก็เจ็บปวดเพราะเขา เขาก็เลยต้องบอกเลิกมิกะ แล้วก็ปล่อยให้มิกะไปอยู่กับคนที่ดี แล้วก็มีความสุขกับรักครั้งใหม่ ไม่ต้องจมปลักรักษาคนที่ใกล้ตายอย่างเขา เมื่อมิกะได้รู้ความจริงแบบนั้นครับ เธอเนี่ยถึงกับเข่าอ่อน เพราะว่าฮีโร่เนี่ยรอมิกะอยู่เสมอมาครับ ไม่มีวันไหนที่เขาจะไม่คิดถึงเธอเลย ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยยูก็ออกมาตามหามิกะพอดีครับ ในตอนนั้นเองมิกะกำลังจะไปหาฮีโร่ แต่ยูเนี่ยก็ได้ห้ามเอาไว้ เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวมิกะจะเสียใจอีกครั้ง ยูได้รั้งมิกะเอาไว้ จนทำให้แหวนแต่งงานของพวกเขาเนี่ยหล่นลง และในตอนนั้นเองยูก็สัมผัสได้นะครับว่าหัวใจของมิกะเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว ยูก็เลยปล่อยให้มิกะไป ถึงแม้ว่าหัวใจของเขาเนี่ยจะเจ็บแค่ไหนก็ตาม ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลครับ มิกะเนี่ยได้ไปหาฮีโร่ พอไปถึงเนี่ยมิกะก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจครับ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เธอยังใส่แหวนนั่นอยู่เลยด้วยซ้ำ ฮีโร่เนี่ยก็ได้แต่ขอโทษมิกะนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันไม่อยากจะทำให้เธอเสียใจ เธอกับผู้ชายคนนั้นดูเหมาะสมกันดีนะ จำกันได้ไหมครับว่าตอนที่มิกะติวหนังสือในห้องสมุด และเหมือนว่ามีใครจ้องมองเธออยู่นั้น คนคนนั้นก็คือฮีโร่นั่นเองครับ ฮีโร่เนี่ยได้บอกกับมิกะนะครับว่าเขามีเวลาเหลือเพียงอีกแค่สามเดือนเท่านั้น มิกะก็ได้เผยความในใจนะครับว่าเธอยังรักฮีโร่ไม่เคยลืม จากนั้นมิกะก็ได้สวมกอดฮีโร่ ฮีโร่เนี่ยกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของเขา และหลังจากเหตุการณ์นั้นมิกะก็ได้ขอครอบครัว drop เรียน เพื่อจะมาดูแลฮีโร่ ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ดูมีความสุขกันมากๆ ถึงแม้ว่าเวลาของทั้งคู่จะเหลือน้อยเต็มที ฮีโร่เนี่ยได้แอบถ่ายรูปมิกะอยู่บ่อยครั้งครับ ไม่ว่าจะตอนเผลอ ตอนที่มิกะนอนหลับ มิกะเนี่ยได้พาฮีโร่ไปที่แห่งความทรงจำของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นที่ห้องสมุด และก็ทุ่งหญ้าอันเขียวขจี ที่พวกเขาเนี่ยชอบไปกัน พวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้แต่งงานกันครับ แต่ฮีโร่เนี่ยก็กลับร้องไห้ออกมา แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ความฝันเดียวของฉันก็คือการได้อยู่กับเธอและลูก ฉันเนี่ยยังไม่อยากจะตาย ฮีโร่ก็ได้กอดกับมิกะไว้แน่นครับ เหมือนกับว่าการกอดครั้งนี้จะเป็นการกอดครั้งสุดท้าย ที่เขาจะได้อยู่ในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของเธอ ฮีโร่เนี่ยได้กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล แล้วก็ได้ถามกับมิกะนะครับว่าคนเราเนี่ยตายแล้วจะไปไหนกัน ฮีโร่ก็ได้พูดลอยๆขึ้นมาอีกนะครับว่าฉันอยากจะเป็นท้องฟ้าเพื่อที่จะได้เห็นเธอตลอดเวลา มิกะเนี่ยก็ได้ยิ้มนะครับ แล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่ฉันมองท้องฟ้า ฉันจะนึกถึงแต่เธอ หากท้องฟ้าสดใส ก็แปลว่าเธอเนี่ยมีความสุข แต่ถ้าฝนตกก็แปลว่าเธอร้องไห้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีพยาบาลมารับตัวฮีโร่ไปเพื่อตรวจร่างกายครับ และก่อนที่จะไปเนี่ยฮีโร่ก็ได้ขอให้มิกะเนี่ยล้างรูปในกล้องที่เขาถ่ายเอาไว้ แต่มิกะเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอเนี่ยจะได้เจอกับเขา ซึ่งระหว่างทางกลับหลังจากล้างรูปเนี่ยพี่สาวของฮีโร่ก็ได้โทรมาครับ แล้วก็บอกว่าฮีโร่เนี่ยแย่แล้ว มิกะเนี่ยก็รีบวิ่งกลับไปหาฮีโร่ทันที จนทำให้มิกะเนี่ยหกล้มครับ แล้วก็ทำรูปเนี่ยหล่น ซึ่งรูปพวกนั้นมันก็เป็นรูปของมิกะทั้งนั้นเลยครับ มิกะได้วิดีโอคอลคุยกับฮีโร่แล้วก็ถามนะครับว่าทำไมถึงเอาแต่ถ่ายรูปของฉัน รอก่อนนะ ใกล้จะถึงแล้ว ฮีโร่เนี่ยก็ได้ยิ้มนะครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่ายิ้มเข้าไว้นะมิกะจัง มิกะจังเนี่ยก็ยิ้มให้กับฮีโร่เป็นครั้งสุดท้าย แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วครับ ฮีโร่เนี่ยได้จากโลกนี้ไปแล้ว หลังจากงานศพของฮีโร่เนี่ยพี่สาวของเขาก็ได้ฝากสมุดบันทึกของฮีโร่มาให้กับมิกะครับ แต่มิกะเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้เรื่องของฮีโร่ เธอก็เลยคิดจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายครับ แต่ก็มีนกสองตัวเนี่ยบินสวนขึ้นมาพอดี มันก็เลยทำให้สมุดบันทึกของฮีโร่เนี่ยหล่นลงพื้น มิกะก็เลยได้อ่านข้อความในนั้นเป็นครั้งแรก หลังจากอ่านจบเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าฮีโร่เนี่ยต้องการให้มิกะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และก็อยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีเขา ฮีโร่เนี่ยจะยังคงเป็นท้องฟ้าที่คอยเฝ้ามองมิกะด้วยความรักและความห่วงใยอยู่เสมอ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับ รถไฟเนี่ยก็ได้มาจอดเทียบชานชาลา หลังจากนั้นเนี่ยมิกะก็ได้เจอกับครอบครัวที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น ส่วนนกสองตัวที่มิกะพับในตอนเริ่มเรื่อง ก็เปรียบเสมือนตัวแทนที่ทำให้มิกะเนี่ยตัดสินใจมีชีวิตอยู่ต่อนั่นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยมิกะก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเธออย่างอบอุ่น และก็ยังคงคิดถึงฮีโร่ทุกครั้งเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าต้องให้เลือกระหว่างคบกับยูต่อไป พร้อมกับอนาคตที่สดใสรออยู่ หรือกลับไปดูแลฮีโร่และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับชายที่เป็นรักครั้งแรกของเธอ เพื่อนๆจะตัดสินใจยังไงครับ มีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ